นางร้ายดังเข้าเฝ้าสมเด็จพระสังฆราชกราบขอพรวันเกิดวัยสามสิบเจ็ดปี ผ่านพันวันเกิดอายุครบสามสิบเจ็ดปีไปหมาดหมาดสำหรับนักแสดงสาวมากฝีมือโมอามีนาพินิจ ซึ่งปีนี้เจ้าตัวตั้งใจทำบุญอย่างอบอุ่นเรียบง่ายเข้าเฝ้าสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายกณวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรวิหารพร้อมระบุข้อความว่าวันเกิดอมีนาปีนี้ได้มีโอกาสเข้าเฝ้ากราบขอพรและรับน้ำพระพุทธมนต์จาก เจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เป็นพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดไม่ได้ท่ามกลางแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์อวยพรให้กับโมอามีนาอย่างล้นหลามมีความสุขมากๆนะคะ